สวัสดีครับ ขณะนี้นะครับกระแสการไลฟ์กับคุณเจนนี่ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจนะครับไลฟ์ไปขายของได้หลักหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ แต่มันมีหลายประเด็นที่ผมรู้สึกว่ามันน่าเป็นห่วงเหมือนกัน ในแง่ของสิ่งที่ขายแล้วก็การโฆษณา รวมทั้งคนที่ซื้อเนี่ย บางครั้งเราก็ต้องชั่งใจเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะหยิบยกสิ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้อง ดูดีๆก่อนที่เราจะขาย แล้วก็คิดดีๆก่อนที่เราจะซื้อ โดยเฉพาะของที่มันมีการโฆษณาออนไลน์ในรูปแบบนี้ว่ามันคืออะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ผมก็ต้องขอบอกอย่างนี้นะครับว่าการไลฟ์ขายของเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่อย่างใด แล้วมันก็สร้างรายได้ให้อย่างมากมายมหาศาล แต่พอมันมีเรื่องรายได้แบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว สิ่งที่เราจะต้องคิดดีๆเลยก็คือ คนที่เป็นคนขายคนที่โฆษณาเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นอย่างมาก รวมทั้งคนที่ซื้อ อันนี้ก็จะต้องคิดดีๆว่าสิ่งที่เราซื้อนั่น มัน เราเอาไปใช้จริงๆหรือเปล่า มีประโยชน์ไหม และที่สำคัญมันมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนึงที่เป็นประเด็นที่ผมรู้สึกว่าติดใจมากเลยก็คือเรื่องการขายน้ำมันปลา Fish Oil โดยมีการบอกว่าให้เด็ก 2 เดือนเนี่ยกินได้ เอาแคปซูลไปแล้วก็เจาะเอาน้ำมันที่อยู่ข้างในไปผสมกับนมให้เด็กเขาดื่มเข้าไป โดยบอกว่าจะเป็นการเสริมโอเมก้า 3 นะครับในตัวที่เป็น DHA กับ EPA ซึ่งสมองเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ แล้วเด็กในวัยนั้นก็เป็นวัยที่สมองกำลังเจริญเติบโตซะด้วย เขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เด็กมัน มีการเจริญเติบโตทางสมองทางพัฒนาการที่ดี แต่ผมจะบอกว่ามันอันตรายมากนะครับ ของแบบเนี้ยอาหารเสริมทุกอย่างที่เรามี เราไม่ให้เด็กกินกันนะครับ ปกติแล้วการที่จะให้เด็กคนหนึ่ง กินอาหารเสริมตัวใดตัวหนึ่ง หมอเด็กจะต้องเป็นคนพิจารณา ว่าเด็กเขาขาดในสิ่งนั้นจริงหรือไม่ เพราะหลายครั้งมันมักจะเป็นอันตราย สมัยก่อนมีการเสริมวิตามินพวกนี้ให้เด็ก กิน แล้วมันเกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่า hypervitaminosis คือวิตามินบางอย่างที่มันเกินไป ก่อให้เกิดปัญหากับร่างกายมากมาย เช่นวิตามิน A มากจนเกินไป เกิดความดันในกระโหลกศีรษะ โพรงกระโหลกศีรษะ และก็สมองที่มันสูงขึ้น นะครับ บางคนมีอาการปวดกระดูก วิตามินดีมากเกินไป ปวดกระดูกได้ แล้วกลับมาที่ Fish Oil ตัวนี้ ต้องบอกว่า ผลข้างเคียงของมันอ่ะ อย่างน้อยที่สุดก็คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย นี่คือน้อยที่สุดแล้วนะครับ และเด็ก 2 เดือนเขาบอกอะไรเราไม่ได้ ถ้าเขาเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมา แย่นะครับ แย่นะ บางคนก็อาจจะทำให้ดื่มนมไม่ลงเลยก็ได้เพราะปวดท้องอยู่ แต่ถ้าเกิดโชคร้ายไปกว่านั้นน่ะ น้ำมันปลาเนี่ยมันสามารถทำให้เกล็ดเลือดทำงานไม่ได้ทำงานผิดปกติแล้วก็เกิดเลือดออกได้ แล้วคุณรู้อะไรไหมครับถ้าเด็ก2เดือนที่เกิดมาเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยเด็กบางคนที่คลอดก่อนกำหนดจะมีบางภาวะที่ทำให้เลือดออกง่ายอยู่แล้ว ถ้าคุณได้ตัวนี้เข้าไป คุณอาจจะโชคร้ายเกิดเลือดออก ในเด็กก็ได้ ถ้ามันออกในที่ที่มันไม่อันตรายก็แล้วไป แต่สมมุติว่าถ้ามันไปออกในสมองล่ะ อันนี้แย่นะครับแย่ได้เลย ผมเคยทำคลิปเรื่อง Fish Oil Omega 3 ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วขนาดในผู้ใหญ่เนี่ยเรายังเจอเลยนะครับว่าผลข้างเคียงนอกเหนือจากคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องบางคนมีเลือดออกง่ายและบางคนมีหัวใจเต้นผิดปกติด้วย ผมไม่รู้ว่าการทดลองแบบนี้ในเด็กมีหรือเปล่าแต่ผมสมมุติว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องมีความทนทานต่อของพวกนี้มากกว่าเด็กแน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ในอาหารเสริมในยาต่างๆหรือสมุนไพรต่างๆเขาก็จะบอกว่าเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรกินถ้าจะกินต้องปรึกษาคุณหมอก่อนเขาเขียนว่าอย่างนี้เพราะเขารู้ไงครับว่ามันอาจจะมีปัญหากับเด็กก็ได้ น้ำมันปลา Fish Oil นี่ก็เหมือนกัน ในผู้ใหญ่เกิดหัวใจเต้นผิดปกติได้แล้วคุณคิดเหรอครับว่าในเด็กมันเกิดไม่ได้ ผมไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ผมก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างเป็นห่วงโฆษณาตัวนี้มากเลยนะครับว่าเฮ้ย คุณ มั่นใจได้ยังไงว่าพูดออกไปแบบนี้ แล้วมันโอเค ถ้าเกิดมีแม่คนไหนเชื่อมากแล้วซื้อไปให้ลูกกินเนี่ย แล้วมันเกิดแบบนี้ขึ้นมาใครที่เป็นคนรับผิดชอบครับ คุณรับผิดชอบไหวหรือเปล่า หรือจะบอกว่าพอมันมีปัญหาขึ้นมาเราก็โบยไปบอกว่าเอ้ยมันเป็นปัญหาที่ลูกคุณเองนั่นแหละไม่ได้เกี่ยวกับฉันฉันไม่ได้โฆษณาว่าให้ลูกคุณต้องกินซะหน่อยแต่คุณดันซื้อไปเอง หรือบางคนก็โทษว่าอ๋อก็เพราะว่าแม่ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้หรือบางคนโทษไปถึงเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกันเช่นบอกว่าเออก็แม่เคยฉีดวัคซีนโควิดไงลูกออกมาเป็นแบบนั้นไม่เกี่ยวกับน้ำมันปลาของฉัน อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะพูดว่าอะไรนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ มันอันตรายมาก และควรที่จะมีคนมาตรวจสอบอย่างชัดเจนเพราะอันนี้ไม่ใช่เรื่องปกติที่เราควรจะโฆษณา นะครับ และนอกเหนือจากเรื่องของน้ำมันปลา วิตามินอื่นๆทั้งหมด มันก็ต้องมีคุณหมอตรวจให้ชัดเจน อย่างถ้าเกิดคุณต้องการ DHA EPA อาหารทั่วไปนมแม่ นะครับหรือน้ำนมเด็กทารกในกรณีที่แม่ไม่มีน้ำนมทั่วไปก็มี DHA EPA เพียงพอแล้ว ไม่ต้องกินเสริมครับในเด็กเนี่ย ในเด็กทารกที่คลอดออกมาแล้วดื่มนมแม่เนี่ยคุณไม่ต้องกินอะไรเสริมเลยครับมันเพียงพออยู่แล้ว อยู่แล้ว 100% ด้วย และถ้าเกิดว่านมแม่มีเพียงพอ สูตรนมต่างๆสำหรับเด็กทารกสมัยนี้ก็ดีเทียบเท่ากับนมแม่สามารถดื่มได้แล้วก็มีสารอาหารทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อยไม่ต้องไปซื้ออะไรที่มันแปลกประหลาดมาเสริมให้ลูกเลยครับ มิฉะนั้นลูกของท่านถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา มันหนักนะครับ หนักนะ แล้วภาวะที่กินวิตามินเกินน่ะ hypervitaminosis นี่อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆผู้ใหญ่บางคนที่กินเกินแล้วเกิดปัญหาขึ้นมายังแย่เลยครับนี่คิดดูเป็นเด็กเนี่ยอายุเดือน2เดือนคุณให้กินเข้าไปแล้วอาจจะแย่กว่านั้นก็ได้ แล้วไม่เพียงแค่นั้นครับบางคนเนี่ย ยังเห็นว่าเฮ้ยมันมีการโฆษณาวิตามินที่เป็นกัมมี่ แบบเหมือนเยลลี่อ่ะเคี้ยวอร่อยนะครับเป็นรูปหมีรูปอะไรเนี่ยเด็กชอบเอามาให้เด็กกิน ระวังให้ดีครับของพวกนี้ติดคอเด็กตายได้เลยนะครับ ถ้าเด็กต่ำกว่า5ขวบเนี่ยไม่แนะนำให้กินวิตามินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกัมมี่เลย ไม่แนะนำ เพราะหลอดลมของเด็กเนี่ยมันเล็กกว่าหลอดลมของผู้ใหญ่มากเลยนะครับหลอดลมของผู้ใหญ่ก็ยังเล็กอยู่เลย นะฮะขนาดประมาณใหญ่กว่านิ้วก้อยเรานิดเดียวเองอะนะครับแล้วคุณดูดินิ้วก้อยเด็กมันแค่ไหนอะ ก็จึงนึงเองนะครับแล้วกัมมี่ถ้าเกิดเคี้ยวไม่ละเอียดแล้วมันหล่นลงไปในหลอดลมคุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณโชคดีช่วยทันเด็กรอดถ้าโชคร้ายช่วยไม่ทัน สมองขาดออกซิเจน แทนที่จะได้บำรุงเด็กกลับกลายเป็นคุณทำร้ายเด็กครับ ดังนั้นเรื่องอาหารเสริมสำหรับเด็ก ไม่ควรโฆษณาอย่างยิ่ง ไม่ควร ถ้าจะโฆษณาอะไรก็แล้วแต่ต้องมีหน่วยงานมากำกับชัดเจนคุณต้องปรึกษาเขาก่อนว่าอะไรพูดได้อะไรพูดไม่ได้ถ้าบอกว่าเด็ก2ขวบกินน้ำมันปลาได้ อันเนี้ยผมมองว่าคุณโฆษณาเกินจริงและเหตุผลเพราะว่าคุณไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยแม้แต่น้อยมันจำเป็นจะต้องออกมาจากปากของผู้เชี่ยวชาญทางอย.ทางแพทยสภา ทางสมาคมของหมอเด็กเขาก็จะต้องมีการรับรองตรงนี้ถึงจะออกมาพูดได้ครับไม่ใช่ว่าคุณเอาตัวนี้มาแล้วบอกว่าฉันวิจัยดีแล้วมันออกมาไม่ได้ นะครับ ไม่ได้เลยตรงนี้ไม่ถูกต้องนะฮะ นี่คือเรื่องของอาหารเสริมอย่างเดียวนะ แล้วเวลาไลฟ์เนี่ย คุณสังเกตไหม อาหารเสริมพอเราไลฟ์แล้วเฮ้ยดูแล้วอันนี้ดีมีดารามาออกมีคนดังมาออกมันมีการขายตัวนี้ตัวนั้นเยอะแยะไปหมดเลยเราก็จะเชื่อไปในหัวว่าเขาน่าจะต้องมีการคัดกรองมาแล้วแหละว่าของที่เขาเอามาขายเนี่ยมันจะต้องมีคุณภาพดีพอสมควร เขาถึงขายได้ คุณอนุโลมว่าเป็นแบบนั้น แต่มันไม่ได้ครับ เวลาที่เราจะ พิจารณาผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องกินเข้าไป คุณต้องไปดูให้ครบทุกอย่างก่อนครับ อย่างถ้าเป็นในกรณีที่คุณจะเอาไปให้ลูกคุณกิน ขอนะครับ คุณเอาลูกคุณไปตรวจกับคุณหมอให้เรียบร้อยก่อนว่าจำเป็นต้องกินอะไรบ้าง เพราะร่างกายของเด็กเขาไม่ได้ทนเหมือนกับร่างกายผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กินผิดยังไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเด็กกินเข้าไปแล้วมันผิดเนี่ย แย่นะครับ อันแรกก็คือเอาลูกไปตรวจก่อนให้ชัวร์ว่าต้องกินเสริมหรือไม่ต้องกินเสริม นะครับ และจากนมธรรมดามีครบอยู่แล้ว อย่างที่สอง ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กิน คุณก็ต้องไปตรวจว่าอาหารเสริมตัวนั้นเนี่ยที่กิน มันมีที่มาที่ไปอย่างไร อย.หมายเลขไหน แล้วอย.ที่เขาจดกันน่ะ มันตรงกับผลิตภัณฑ์นั้นจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันมีคนสวมอย.มาแล้ว เอาเลขปลอมมาติดคุณก็เชื่อ นะครับ ดูดีๆ แล้วไปดูส่วนประกอบ ดูซิว่ามีหน่วยงานอิสระมาตรวจสอบมันไหม ถ้ามีเขาตรวจสอบล็อตไหน เมื่อไหร่ ไม่ใช่ว่าตรวจสอบ 5 ปีที่แล้วตอนนี้ยังขายอยู่เลย ไม่ได้ นะครับ แล้วตรวจหาปริมาณสารที่อยู่ในนั้นเนี่ย มันตรงตามฉลากไหม เช่น ฉลากบอกว่ามี 100 มิลลิกรัม แล้วคุณตรวจสอบว่ามี 100 มิลลิกรัมจริงหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ไม่ใช่บอกว่าฉลากบอกมี 100 มิลลิกรัม เราตรวจเจอสารนั้น 99% เปอร์เซ็นต์กับมิลลิกรัมไม่ใช่อย่างเดียวกันครับ เกิดเขาตรวจมาบอกว่า 99% แต่เอาจริงๆอ่ะ ในเม็ดนั้นมันดันมีอยู่แค่ 10 มิลลิกรัมอ่ะคุณว่าไง คุณก็มีจุด 9.9 มิลลิกรัม แทนที่จะเป็น 99 มิลลิกรัม 9.9 กับ 99 มันไม่เหมือนกัน ดังนั้นไม่ใช่ดูว่าเฮ้ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็จบแค่นั้น มันต้องดูที่มิลลิกรัม แล้วไปดูซิว่ามันมีสารอะไรปนเปื้อนไหม มีโลหะหนัก มียาฆ่าแมลงไปปนเปื้อนหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้ดูละเอียดขนาดนี้เนี่ย สำหรับผู้ใหญ่คุณคงไม่เป็นอะไร แต่เด็ก ถ้าคุณให้เด็กกินเข้าไปแล้วคุณไม่ตรวจสอบของพวกนี้นะ คุณคิดว่าโลหะหนักเนี่ยถ้าเข้าไปในร่างกายเด็กกับผู้ใหญ่ คนไหนจะได้รับอันตรายมากกว่ากัน เด็กแง่ๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่แหละ ที่คุณจะต้องดูให้ดีๆก่อน นอกเหนือจากนี้ในไลฟ์ต่างๆ มีการขายอย่างอื่น เช่นครีม แล้วลดราคากันกระหน่ำเลย สมมติครีม ผมมั่วเลขขึ้นมาก็ได้ เพราะผมไม่ได้ดูจบทั้งหมด สมมติ 200 บาท ถ้าขายกันข้างนอก หรือขายทำช่องทางอื่น แล้วมาอยู่ในไลฟ์เนี่ยมันลดเหลือ100คุณคิดว่าครีมเนี่ยเป็นยังไงต้นทุน เอาง่ายๆเลย ครีมอะไรที่ราคาลดมาได้ทีเดียวครึ่งหนึ่งลดได้ทีเยอะแยะมหาศาลแสดงว่าต้นทุนมันอาจจะหลัก10 บาท ถูกไหมไม่งั้นจะลดมาทำไมเยอะแยะขนาดนี้เพราะมันขายไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณลดมาจนกระทั่งมันชิดต้นทุนคุณก็ไม่มีกำไรเลยถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยต้นทุนมันต้องถูกกว่านั้น การที่ต้นทุนมันถูกมากเนี่ยมันทำไมถึงถูกมาก ก็ต้องไปดูที่คุณภาพของมันด้วยถูกไหมครับ ทีนี้พอดูที่คุณภาพเนี่ยคุณลองคิดดูง่ายๆก็ได้สมมุติคนที่มาโฆษณาครีมตัวนี้เนี่ย เขาสวยหน้าตาดีหรือหน้าตาหล่อ คุณคิดว่าเขาใช้ครีมตัวนั้นที่บ้านไหม หรือว่าเขาหล่อเขาสวยเพราะว่ากรรมพันธุ์พ่อแม่หน้าตาดี หรือว่าดูแลหน้าที่คลินิกต่างๆมีการผ่าตัดมีการ ทำหัตถการต่างๆของหน้าหรือเขาออกกำลังกาย หรือเขาดูแลสุขภาพดี คุณลองคิดดีๆว่าทำไมเขาถึงหน้าตาแบบนั้น ส่วนตัวผมนะผมไม่คิดว่ามันเป็นเพราะครีมตัวนั้นอย่างเดียวหรอกครับต่อให้มันเป็นเพราะครีมตัวนั้นจริงๆมันก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่หน้าเขาเป็นแบบนั้น ต้องคิดดีๆนะฮะ แล้วการที่ครีมมันราคาถูกส่วนผสมมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ผมจะลองเล่า ความคิดเล่นๆของผมอันนึงให้คุณฟังแล้วกันมันอาจจะเป็นด้านมืดบางอย่างซึ่งผมไปรู้มาส่วนคุณจะคิดว่ามันมีจริงหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่นี่ผมเล่าให้คุณฟังเล่นๆเวลาที่เราจะผลิตครีมขึ้นมายี่ห้อหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องไปที่โรงงานผลิตครีมซึ่งเขาก็จะรับผลิตให้กับหลายยี่ห้อคุณก็มีหน้าที่เข้าไปถึงแล้วก็เลือกว่าอยากจะได้สารอะไรเข้าไปอยู่ในครีมของคุณบ้างปริมาณเท่าไหร่แล้วก็ตกลงราคากับทางโรงงานผู้ผลิตว่าฉันจะเอาแบบเนี้ยราคาประมาณเท่านี้ฉันโอเคแล้วขอดูคุณภาพไปดู3โรงงานเลยเอาให้มันชัวร์แล้วสุดท้ายก็เลือกโรงงานแห่งหนึ่ง ถ้าคุณเป็นคนที่มีจริยธรรมศีลธรรมแล้วก็ความรับผิดชอบกับผู้บริโภคดีๆนะครับคุณก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดปริมาณที่มันเหมาะสมมากที่สุดในการสร้างครีมขึ้นมาซึ่งบอกเลยครับว่ามันจะแพงราคาสูงแน่นอนไม่มีราคาถูกนะครับแล้วคุณก็จะผลิตมันออกมาแบบนั้นโฆษณาตามความเป็นจริง แต่สมมุติ มันเกิดปัญหาขึ้นมา2ข้อ ข้อแรก เฮ้ยมันแพงไปเดี๋ยวฉันได้กำไรน้อยแต่ฉันก็อยากจะให้มันถูกต้องงั้นผลิตออกมาล็อตแรกก่อนแล้วล็อตแรกเนี่ยเอาไปให้อย.เอาไปให้ทุกคนตรวจสอบได้ปริมาณสารทุกอย่างดีได้ใบมาแล้วเอาไปแปะโฆษณาว่าฉันมีการตรวจสอบแล้วแต่หลังจากนั้นไปบอกโรงงานว่าเฮ้ยฉันไม่เอาละลดสเปคลดโน่นลดนี่แต่ทุกอย่างแพ็กเกจเหมือนเดิมขอขายแบบนี้ เป็นการขายแบบลดคุณภาพตัดต้นทุนแต่คนขายได้กำไร เพียงแต่คุณได้อะไรเข้าไปก็ไม่รู้ หรืออันที่สอง คนขายเนี่ยตั้งใจดีทุกอย่างเลย แต่โรงงานผลิต แอบไปตัดทิ้ง แอบไปตัดทิ้งตัดสารโน้นสารนี้เอาลดปริมาณลงไม่ต้องไปตรวจอะไรมันเยอะ ตัวโรงงานจะได้กำไรเพิ่มมากขึ้นโดยคนขายที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำไปว่าโดนทำอะไรไปแล้วจนกว่าจะเอาล็อตนั้นไปตรวจแล้วถึงจะรู้ นี่แหละ คือประเด็น คุณตรวจล็อตไหนใช่ไหม ขนาดเจ้าของแบรนด์ยังมั่นใจไม่ได้เลยอะ ดังนั้นเนี่ยมันมีหลายอย่างที่จะมีความ บิดเบือนต่างๆได้ เช่นถ้าเราลองคิดเรื่องอาหารเสริม สมมุติเราบอกว่าอาหารเสริมราคามันถูกหน่อยใช่ไหม คุณลองคิดดู สารต่างๆถ้าให้ผมคิดนะ แล้วคุณเอาสารแบบเจ๋งๆresveratrol นะครับ NMN NR apigenin หรือว่าคุณจะใส่ spermidine ใส่ fisetin quercetin เข้าไปในเม็ดเดียวเนี่ย มันแพงมากๆแน่นอนถ้าเกิดคุณจะเอาความบริสุทธิ์แบบ 100% ใส่อัดเข้าไปเต็มที่ตามงานวิจัยที่เขามีกันแล้วคุณก็ไปกินเม็ดหนึ่งน่าจะเป็น100 บาทอะ แล้วแปลว่าอะไรแปลว่ามันขายไม่ได้ครับถ้ามัน100 กว่าบาทถูกไหม ทีนี้พอมันขายไม่ได้ก็ทำไงครับ ก็ต้องมีการตัดโน่นตัดนี่จนกระทั่งเม็ดหนึ่งมันแทบไม่เหลืออะไรเลยแล้วมาขายคุณมันถึงขายราคาถูกได้ เนี่ยคือปัญหาของวงการเรื่องของการขายอาหารเสริมทั้งหลายแหละ นะครับ แล้วพอเขาไปโฆษณาก็จะบอกว่า เนี่ยเม็ดนี้มีน้ำมันปลาเท่านี้เท่านี้ มันดีแน่นอนเลย เพราะน้ำมันปลาช่วยเรื่องของสมองมี DHA EPA ใช่ไหมครับแต่ปริมาณนะเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ แถมในกรณีนี้เอาไปโฆษณาในเด็ก2 เดือนก็กินได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ นะฮะ อันนี้บ่นมานานละเรื่องของอาหารเสริมเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่อสุขภาพเนี่ย มันผู้ผลิตจำเป็นจะต้อง มีความรับผิดชอบต่อสังคมจริงๆ เพราะว่าทุกครั้งเราจะเห็นว่าเวลามันมีปัญหาขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยก็จะเจอเฮ้ยทำไมครีมนี้มีอะไรปนเปื้อนทำไมสมุนไพรนี้ไปวางขายตามที่ต่างๆมันมีของที่แบบใส่มาแบบมั่วๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนใส่สารไซบูทรามีนเข้าไปเป็นอันตรายได้ หรือ บางทีก็เป็นสมุนไพรที่ไปช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศ นะครับแล้วก็อ้างว่าทุกอย่างมาจากธรรมชาติแต่ไปเจอข้างในว่ามี สารที่เป็นอันตรายได้ อย่างเช่นซิลเดนาฟิล ไวอากราคุณเคยได้ไหม ทาดาลาฟิลพวกนี้มันผสมอยู่ในของพวกนั้นอ่ะอ้าวแล้วมันสมุนไพรยังไงคุณไปเอา ยาแผนปัจจุบันที่อาจจะเป็นอันตรายใส่เข้าไปในนั้นก็เป็นได้ ทีนี้ ของพวกนี้นี่คือในแง่มุมของคนที่เป็นคนขาย ถ้าคุณมีจริยธรรมศีลธรรมคุณไม่ผิดขายไปเลยครับดีด้วยมันสร้างรายได้ให้กับคุณผมสนับสนุน แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยคุณไม่มีศีลธรรมจริยธรรมอันนี้แย่มากนะครับ แล้วกรณีของคนซื้อ คนซื้อคุณก็ต้องดูดีๆคุณซื้อทำไมคุณซื้อมาแล้วคุณได้ใช้หรือเปล่า นะครับบางทีเห็นเขาซื้อกันก็เฮ้ยมันราคาถูกกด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 แหลกเลยแต่คุณไม่ต้องการเลยสักนิดเดียวหรือบางกรณีเห็นเขามาขายแล้วก็เอ้ยเป็นดาราหน้าตาดีเขาจะต้องคัดมาแล้วคนนี้เป็นคนดังเขาไลฟ์เขาคงจะระมัดระวังเรื่องข้อกฎหมายของเขาเป็นอย่างดีไม่งั้นเขาคงไม่ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับเขาต้องเอาของที่ดีมาขายเราเท่านั้น หรือคนที่มาไลฟ์กับเขาเขาก็ต้องคัดแล้วแหละว่ามันดีไม่งั้นเขาไม่รับงานอย่างนี้ให้เสียชื่อหรอก คุณจะอนุโลมอย่างนั้นไม่ได้ครับ คุณต้องพิจารณาทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกเรื่องของครีม หรือผลิตภัณฑ์ต่อสุขภาพคุณลองดูก็ได้ถ้าอยู่ๆมันลดราคาแบบลดแหลก มหาศาลเลยอ่ะมันตีความได้หลายอย่างมากอย่างแรกนะครับเขาขายคุณเกินราคามากถ้าเขาขายข้างนอก อย่างที่สองการลดราคามาเยอะๆมันจะกระตุ้นความอยากให้คุณซื้อเพราะถ้าหมดช่วงนี้หมดไลฟ์นี้แล้วเขาจะอัพราคาไปเท่าเดิมคุณก็มีความเกิดกิเลสอยากจะซื้อตอนนี้แล้วก็คุณก็ไม่ได้ดูเลยเหตุผลว่า มันควรต้องซื้อหรือเปล่าคุณอาจจะไม่ต้องเป็นต้องใช้ครีมตัวนั้นก็ได้คุณอาจจะซื้อของในไลฟ์มาเต็มบ้านไปหมดแล้วมีครีมแบบ10กระปุกที่มาจากไลฟ์แล้วคุณก็ยังไม่ใช้แต่พอมามองอันนี้ ดาราคนนี้หน้าตาดีนะเขาสวยนะเราอยากจะได้แบบหน้าตาแบบนั้นเราเห็นเขาขายครีมเราต้องซื้อบ้าง ทางที่ไอ้10กระปุกนั้นยังไม่ได้ใช้เลย นะฮะแล้วพอไปดูเฮ้ยมันลดราคามหาศาล แต่ข้างในมันอะไรบ้างคุณตรวจสอบหรือยังครับมันใช้กับหน้าตัวเองคุณเอามาทาแล้วหน้าเหียกอย่างเงี้ยอาจจะแย่ก็ได้นะครับดังนั้น หน้าของคุณนะครับไม่ใช่หน้าของผมผมไม่พิจารณาอะไรพวกนี้ให้คุณแต่คุณต้องพิจารณาด้วยตัวเอง นะครับการซื้อจากช่องทางออนไลน์ มันเป็นทางที่สะดวกสบายก็จริงแต่มันก็มีความเสี่ยงพวกนี้อยู่ แล้วคนที่ต้องแบกรับความเสี่ยงก็คือคุณ ถ้าเกิดต่อไปมันเกิดอันตรายเกิดปัญหาอะไรสักอย่างขึ้นมา คุณไปโทษคนที่เขาขายของให้คุณ ฝ่ายเดียวก็ไม่ถูกครับมันต้องโทษตัวคุณเองด้วยที่ไปซื้อมันมา เพราะเงินอยู่ในกระเป๋าคุณไม่มีใครบังคับให้คุณเอาเงินในกระเป๋าคุณไปจ่าย อ๋อเดี๋ยวนี้บางคนจะเถียงเงินอยู่ในโทรศัพท์ฉัน ฉันจะโอนเมื่อไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่คุณมันเป็นเงินของคุณไม่มีใครบังคับให้โอนไปครับ แต่คุณโอนด้วยความสมัครใจด้วยความเชื่อใจ ดังนั้นก็ดูดีๆแล้วกันนะครับว่าอะไร นะฮะไม่ว่าคุณจะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็ขอให้คิดได้ดีเพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเจออะไรแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับแล้วผมยังไม่ได้ดูเพิ่มเติมเลยว่ามันมีผลิตภัณฑ์อะไรอย่างอื่นไหมที่ดูแล้วน่าจะมีปัญหา ดังนั้นเดี๋ยวนี้ ระมัดระวังเรื่องของการโฆษณาให้ดีคุณพิจารณาให้ดีนะครับ อย่าซื้อด้วยกิเลสให้ซื้อด้วยเหตุผลคิดดีๆคุณต้องใช้ของอันนั้นจริงหรือเปล่า แล้วถ้าต้องการใช้จริงๆมันดีอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าคิดว่ามันดีแล้วพิจารณาแล้วเนี่ยลองดูซิว่าราคามันเหมาะสมไหม ถ้าเกิดแบบ200 บาทแล้วมันลดมาเหลือแบบ99 บาท เฮ้ย 99 บาทโอ้โหถูกมากเลย ซื้อเลย เพราะมันราคาถูก อย่างเงี้ยคุณโดนหลอกแล้วล่ะครับ มันโดนหลอกง่ายมากเลย เพราะว่าจิตวิทยาของคุณอ่ะ มันไปหมดแล้วอ่ะ ขอซื้อราคาถูก หวังว่ามันจะดี เห็นดาราโฆษณาไปละ นะฮะ วันนี้ผมก็ขอมาเล่าแล้วก็เตือนทุกๆคนในเรื่องนี้แล้วกันนะครับ คุณจะซื้ออะไรก็เป็นสิทธิของคุณ คุณจะเชื่อใครเป็นสิทธิของคุณหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดประโยชน์ก็เป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดมันเป็นโทษขึ้นมา มันก็เป็น สิ่งที่คุณตัดสินใจเช่นกัน ไม่สามารถโทษใครได้ แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งผม ถ้าฟังผมบ่นไปถึงตรงนี้ ขอเตือนเรื่องหนึ่งเถอะ เรื่องเด็ก ถ้าคุณจะเอาอาหารเสริมอะไรสักอย่างหนึ่งให้เด็ก กรุณา ถามหมอเด็กที่ดูแลก่อนครับ อย่าซื้ออะไรมาให้เด็กโดยที่คุณไม่ได้ถามหมอเด็ก แล้วถ้ามันเป็นเรื่องของวิตามินอาหารเสริมทั้งหมดสำหรับเด็ก กรุณา ไปหาหมอเด็กให้เขาตรวจสอบว่าลูกคุณจำเป็นจะต้องกินหรือไม่ อย่าไปอุตริเอามันมากิน เอามันมาให้ลูกคุณกิน เพราะถ้ามันเกิดเหตุอะไรร้ายแรงขึ้นมา คุณจะรู้สึกผิดไปตลอดชาติ ต่อให้คุณพยายามจะไปกล่าวโทษคนที่เขาขายคุณ คุณนั่นแหละเป็นคนตัดสินใจทำอันตรายลูกคุณเองด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับโอเค วันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรอย่างอื่น ก็มาแบ่งปันกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ